สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิ ดิฉันนางสาวจิราภรณ์ บัวเทศ คณะเศรษฐศาสตร์ สาขาการจัดการทรัพยากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวคลองห้วยโศก จังหวัดอุทัยธานีนะคะ เริ่มต้นของที่มาและความสำคัญนะคะ อุทัยธานีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายประเภท แต่ยังไม่ได้รับความนิยมมากนักจากนักท่องเที่ยวนะคะ ยังคงเป็นเมืองรองใช้เป็นทางผ่านไปจังหวัดอื่นๆทางภาคเหนือ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดตั้งนโยบายพัฒนาจังหวัดขึ้นมานะคะ เพื่อมุ่งเน้นในการส่งเสริม แล้วก็รวมไปถึงการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมดุลและยั่งยืน รวมไปถึง ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยรวมไปถึงชุมชนบ้านชายเขา ซึ่งเป็นสถานที่เดียวที่ได้รับการพัฒนาก็คือหุบป่าตาดนะคะ แต่โดยรอบยังมีสถานที่สำคัญอีกมากมาย ที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวนะคะ ที่รอการพัฒนาและยังไม่ได้รับการพัฒนาค่ะ ทางผู้ใหญ่บ้านได้เห็นศักยภาพของสถานที่ในชุมชนบ้านชายเขานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นพื้นที่คลองห้วยโศกค่ะ ซึ่งจะอยู่ในกิจกรรมของคลองสวยน้ำใส แล้วก็มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมโดยรอบที่สวยงามนะคะ แล้วก็ยังมีสถานที่สำคัญอีกมากมายนะคะ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ใหญ่บ้านของบ้านชายเขาเนี่ยได้ร่างโครงการงบประมาณจัดตั้งโครงการพัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อยื่นขอทุนจากหน่วยงานรัฐบาล แต่ทางชุมชนและทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยังขาดข้อมูลทางด้าน การประเมินโครงการแล้วก็เพื่อสนับสนุนให้โครงการเนี่ยได้เกิดขึ้นจริงนะคะ ผู้วิจัยจึงเห็นความสำคัญของการประเมินโครงการนะคะ เพื่อให้ทราบถึงความคุ้มค่าและก็ประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจแก่ผู้เซ็นอนุมัตินะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง การศึกษาลักษณะทั่วไปของโครงการพัฒนานะคะ สอง วิเคราะห์ทัศนคติของนักท่องเที่ยว สาม วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการพัฒนาท่องเที่ยวคลองห้วยโศกของชุมชนบ้านชายเขาจังหวัดอุทัยธานีค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็คือจะแบ่งไปจะแบ่งตามวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ข้อแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นการสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะคะ แล้วก็รวบรวมข้อมูลที่ได้เนี่ยนำมา อธิบายให้เห็นถึงภาพรวมนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ก็คือแบบสอบถามนะคะ ซึ่งแบบสอบถามเนี่ยจะแบ่งไปออกสี่ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือเอ่อสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของนักท่องเที่ยวนะคะ สองก็คือสอบถามพฤติกรรมและก็การใช้บริการ ส่วนที่สามก็คือ สอบถามทัศนคติของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มีต่อโครงการ แล้วก็ส่วนที่สี่จะเป็นข้อเสนอแนะค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่สามเนี่ยเราจะใช้เป็นการ การประเมินโครงการนะคะ ซึ่งพิจารณาสามปัจจัยหลักก็คือ หนึ่ง มูลค่าปัจจัย มูลค่าปัจจุบันสุทธิ สอง อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน สาม อัตราผลตอบแทนภายในโครงการนะคะ ซึ่งผลการศึกษาลักษณะทั่วไปนะคะ ก็คือโครงการเนี่ยมีเงินลงทุนเริ่มต้นนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนหลักนะคะ ก็คือ หนึ่ง ร้านกาแฟริมคลอง สอง ร้านค้าย่อย สาม อาคารสถานีรถราง สี่ งานปรับภูมิทัศน์ค่ะ ที่มาของเงินทุนนะคะ ทำการยื่นขอทางหน่วยงานรัฐบาล และกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงการท่องเที่ยว กระทรวงวัฒนธรรม หรือกระทรวงการท้องถิ่นเป็นต้นค่ะ ด้านการบริหารจัดการของโครงการนะคะ พนักงานเนี่ยจะเป็นการจ้างงานของคนในชุมชนจำนวน สามสิบเจ็ด คนนะคะ จะแบ่งงานเป็นสี่ เป็นสี่ส่วนหลักนะคะ ก็คือพนักงานดูแลสวนทำความสะอาดจำนวน สิบ คน เจ้าหน้าที่ดูแลเรือ หรือว่าริมคลองนะคะจำนวน สอง คน พนักงานร้าน ร้านค้าร้านกาแฟนะคะจำนวน สิบ คน สี่ พนักงานบริการแล้วก็ดูแลส่วนต่างๆนะคะ สิบห้า สิบห้า คน กิจกรรมที่ผู้จัดตั้งได้ร่างขึ้นมานะคะ จะเป็น หนึ่ง ซุ้มที่นั่งสำหรับทานอาหารริมคลอง สอง ร้านค้าสำหรับย่อย ร้านค้าย่อยสำหรับเช่านะคะ สาม จุดพักผ่อน จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวนะคะ สี่ จะเป็นกิจกรรมพายเรือค่ะ ในส่วนของผลการศึกษาทางด้าน SWOT Analysis นะคะ ก็คือจุดแข็งของโครงการเนี่ย ก็จะเป็นทางด้านต้นทุนทางธรรมชาติ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่รอการพัฒนาอยู่แล้วนะคะ จุดอ่อนก็คือจะเป็นด้าน เอ่อ เส้นทางการคมนาคมนะคะ แล้วก็ทางหน่วยงาน แล้วก็ทางชุมชนเนี่ยยังขาดการดำเนินงานเกี่ยวกับการรักษาทางทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะคะ โอกาสก็คือจะเป็นปัจจุบันเนี่ย เออ นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยม แล้วก็มีความต้องการในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็เชิงท้องถิ่นอย่างมากนะคะ แล้วก็ประกอบกับภาครัฐเนี่ยมีต้นทุนในการสนับสนุนในทางด้านนี้นะคะ อุปสรรคก็คือในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวมีจำนวนน้อย แล้วก็ยังไม่ทราบถึงแนวโน้มว่าจะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติได้เมื่อไหร่นะคะ ผล ผลการศึกษาทางด้านการตลาด เจ็ด พี นะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนให้ความ สำคัญกับ ปัจจัยทางด้าน บุคลากรแล้วก็ทาง ทางสิ่งแวดล้อมทางกายภาพในระดับที่มากที่สุดนะคะ ก็คือความเต็มใจจ่ายของผู้ให้บริการแล้วก็ความสามารถในการให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าจะเป็นความสามารถ ความสะอาดของแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ป้ายข้อมูลป้ายบอกทางที่เพียงพอและชัดเจนนะคะ ในลำดับรองลงมาก็คือจะเป็นลำดับมากนะคะ ก็คือจะเป็นห้า ห้าส่วน ที่เหลือเลยนะคะ ก็คือ จะเป็นทางด้านช่องทางการจำหน่าย หรือว่าทางด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา หรือว่าการส่งเสริมทางการตลาดนะคะ ผลประโยชน์ทางด้าน ผล ผล ผลการศึกษาความ ความเป็นไปได้ของโครงการนะคะ ก็คือหลังจากการคำนวณเนี่ยพบว่ามูลค่าปัจจุบันสุทธิ เอ็น พี วี เนี่ยได้เท่ากับ หกสิบห้า ล้านบาท อัตราส่วนผลตอบแทนภายในโครงการ ไอ อาร์ อาร์ เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราส่วนผล ประโยชน์ต่อต้นทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะคะ ค่าความแปรเปลี่ยนทางด้านต้นทุนนะคะ สามารถเพิ่มได้ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านรายรับเนี่ยสามารถลดลงที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่จะทำให้ค่า เอ็น พี วี เป็นศูนย์ค่ะ ผลการศึกษาทางด้านวิเคราะห์ความอ่อนไหวนะคะ จะแบ่งเป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือเมื่อ จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงจากสถานการณ์โควิดนะคะ ทำให้ค่า เอ็น พี วี เนี่ย ลดลงเหลือ สี่สิบสอง ล้านบาท ไอ อาร์ อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ บี ซี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า เท่านะคะ ค่าความ แปรเปลี่ยนนะคะ ของทางด้านต้นทุนเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รายรับเนี่ยจะสามารถลดลงที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่จะทำให้ค่า เอ็น พี วี เป็นศูนย์นะคะ ในกรณีที่สองก็คือ รายได้ทั้งหมดลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะทำให้ค่า เอ็น พี วี ลดลงตามลำดับดังนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะทำให้ ค่า เอ็น พี วี ติดลบเนี่ยก็จะอยู่ที่รายได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ จะทำให้ค่า เอ็น พี วี เนี่ยลดลงเหลือ แปด แปด ล้านบาท ไอ อาร์ อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี ซี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เท่านะคะ ผลการทดสอบค่าความแปรเปลี่ยนเนี่ย ทางด้านต้นทุนสามารถเพิ่มขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านรายรับเนี่ยสามารถลดลงได้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่จะทำให้ค่า ไอ อาร์ อาร์ ค่า เอ็น พี วี เป็นศูนย์นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ เพื่อให้ผู้อนุมัติ ผู้อนุมัติโครงการเนี่ย ผู้อนุมัติมอบทุนเนี่ยประกอบ การตัดสินใจในการ อนุมัตินะคะ แล้วก็เพื่อให้ผู้จัดตั้งโครงการเนี่ย มีแนวทางในการปรับปรุงโครงการให้เหมาะสมกับความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวนะคะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ